สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ B-MED Channel ค่ะ วันนี้ก็มีสินค้ามาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาแนะนำเครื่องวัดความดันแบบดิจิตอลค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง ภายในกล่องนะคะก็จะมีตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องจะมีถุงผ้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นผ้ารัดแขนพร้อมท่อลมค่ะ มาดูวิธีการใช้งานเครื่องกันเลยค่ะ เจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะคะ สามารถใช้กับถ่าน สาม เอ ก็ได้นะคะ จะมีช่องให้ใส่ถ่านค่ะ ถ่าน สาม เอ ขนาด สาม เอ สี่ ก้อนค่ะ หรือสะดวกใช้เป็น ใช้เป็นกับไฟบ้านก็ได้นะคะ ใช้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันทุกวันนะคะ เป็นของ Android นะคะ สามารถต่อเข้ากับรูตรงนี้ แล้วเสียบใช้กับไฟบ้านได้ค่ะ ตัวเครื่องก็จะทำการอ่านค่านะคะ มาดูวิธีต่อใช้งานเครื่องกันเลยค่ะ ใช้ท่อลมนะคะ ต่อเข้ากับตัวเครื่อง แบบนี้ แล้วก็นำผ้ารัดแขนตัวนี้นะคะ สอดเข้าไปที่แขนค่ะ ให้เอาแขนสอดเข้าไป แล้วให้ท่อลมชี้ลงแบบแบบนี้นะคะ แล้วรัดให้แน่นค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เครื่องก็จะทำการอ่านค่าตัวเลขบอกค่าอย่างชัดเจนนะคะ สินค้าจะมีจำหน่ายอยู่ที่ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแนะนำสินค้าไว้เพียงเพียงเท่านี้นะคะ ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน